สวัสดีครับ บึงกาฬพาเลาะวันนี้เราจะพากันไปที่แก่งอาฮอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬครับ สำหรับแก่งอาฮองนะครับ อยู่ที่บ้านใต้นะครับ ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งแก่งที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นแก่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดบึงกาฬนะครับ สำหรับใครที่จะมาชมนะครับ แนะนำว่าให้มาช่วง ช่วงตอนเย็นๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็จะสามารถชมพระอาทิตย์ตกสวยๆนะครับ กับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงได้อย่างเต็มตาเลยนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดชมวิวที่เช็คอินสวยๆอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ยังมีน้อยคนนักที่จะรู้จักที่นี่นะครับ อาจจะเพราะด้วยที่นี่ไม่ได้ติด ถนนใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักน้อยนะครับ แล้วก็ วิวนี่ก็ ไม่แพ้จุดอื่นๆของ จังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ เราสามารถชมวิวได้ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ภูเขาสวยๆฝั่งสปป.ลาว หลายๆคนอาจจะสับสนกันกับแก่งอาฮงนะครับ ที่วัดอาฮงศิลาวาสนะครับ ซึ่ง เป็นคนละที่กันนะครับ จุดนี้อยู่ที่อำเภอปากคาดนะครับ ชื่อว่าแก่งอาฮองนะครับ ฟังชัดๆว่า เป็นแก่งอาฮอง ไม่ใช่แก่งอาฮงนะครับ สำหรับการเดินทางไปที่แก่งอาฮองนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับว่าแก่งอาฮอง ซึ่ง Google Map ก็จะ ปักหมุดไปให้เลยนะครับ ไปที่แก่งอาฮองนะครับ ที่แก่งอาฮองนะครับ ก็จะมี แลนด์มาร์คสวยๆนะครับ เอาไว้ให้ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ อย่างจุดนี้นะครับก็จะเป็น หินนะครับที่ยื่นออกไปตรงแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถไปถ่ายรูป ในมุมที่ดูเหมือนว่า ตัวเรายื่นออกไป ที่แม่น้ำโขง ซึ่งถ้า ดูจากภาพแล้วก็ อาจจะดูหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราดูภาพเต็มๆนะครับ มุมเต็มๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า ด้านล่างนะครับ ก็จะมีก้อนหินรองรับอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีก หนึ่งจุด แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่ เราอยากแนะนำให้คุณมา ชมมาสัมผัสที่นี่กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ